กลับมาลุ้นระทึกกันต่อครับกับคุณไนท์ ซี เอ็น เอ็กซ์ และครูเสือกับบรรดางูหลากหลายชนิดแม่บอกเลยครับว่างานนี้นี่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายจริงๆ
ถ้าผมเจอไซส์นี้ ใช้ไม้คล้องได้นะคุณไนท์มาคุณไนท์ดูหัวงูไว้จ้องงูไว้ถือไม้แล้วก็เวลาจับปุ๊บดึงตรงนี้นะฮะดึงตรงนี้ให้มันรัด
โอเค
โอเคครับ
ของคอมัน
อ่าของคอฮะใต้ใต้ข้อต่อคอ อ่ะถอยมาก่อน
ผมว่าน่าจะโดนก่อนละ
อ่าไม่ไม่โดนไม่โดนฮะไม่โดนไม่โดนเราก็ถอยออกมาปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะใจเย็นใจเย็นมีสติไม่ต้องกลัว
โอเค
อ่ะใจเย็นฮะใจเย็นใจเย็นอ่ะดึง
อ่าดึง
ดึงปุ๊บ
เฮ้ยไปรัดมันแรง
ดึงแล้วกดไว้อ่ะกดไว้กดไว้กดไว้นี่ดึงเชือกไว้อ่ะดึงเชือกไว้
ครับ
จับไว้นะ
ครับ
กดหัวเหมือนเดิมฮะเอาไม้กดหัวเหมือนเดิม แล้วก็เอามือมาจับตรงนี้อ่ะคุณไนท์มาปล่อยไม้โอเคครับ
แล้วเกิดมันสู้มีไหมมันสู้มีไหม
มันมันก็มีสู้ฮะเนี่ยเริ่มรัดแล้วฮะเอาเข่ามากดนี่ไว้
เหรอ
เฮ้ยมันมันสู้จริงพี่
เหรอ
มันจะกินผมละ
ไม่กินฮะไม่กินฮะงูพวกนี้เขาถ้าเข้าไปในตรงที่มีหนูอยู่เยอะๆเป็นตัวที่กำจัดหนูได้ดีมาก
เอออันนี้คุณงูเหลือมนะ
ครับ ครับต่อไปงูเห่างูเห่าออกมา
อ่า
เดี๋ยวผมจัดการเองระวังนะระวังนะพลาด ขี้งูโอเคปล่อยเลยครับ
เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นงูเห่าครับคุณผู้ชมแถมมีพิษร้ายแรงซะด้วยอันตรายแบบนี้นี่ต้องระมัดระวังให้ดีแล้วก็อยู่ให้ห่างเลยนะครับ
ตัวนี้เขาเรียกงูเห่าหม้อในไทยก็จะมีเห่าหม้อกับเห่าพ่นพิษลักษณะเด่นของเขาคือถ้าเป็นงูเห่าหม้อ จะเป็นตัวโอกลมๆแบบนี้เห็นตัวโอไหมครับ
เออ
ให้จำแค่นั้น
คือพ่นพิษมันมันพ่นเป็นน้ำออกมาอย่างนี้เหรอ
ลักษณะเขี้ยวของเขาถ้าถ้าเป็นรูเดียวมีรูกลางเขี้ยวแล้วพ่นออกมามันพ่นได้สองเมตรลักษณะสัญลักษณ์ที่ผมบอกนะฮะ
ครับถ้างูเห่ามันพ่นพิษไอ้พ่นมาใส่เนี่ยมันโดนเราเป็นอะไรบ้าง
โดนผิวหนังไม่เป็นไรแต่ต้องรีบล้างน้ำออกแต่ถ้าโดนตาอยากขยี้ตาเพราะจะทำให้ตาบอดได้
อ่า โอ้
ต้องรีบล้างตาฮะน้ำเปล่าล้างไปเลยอย่างน้อยสิบห้านาที
โอ
แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพราะมันอาจจะการเกิดการติดเชื้อได้
้ อ๋อ
ฮะล้างจากหัวตาไปหางตาครับ
ครับ
ครับ ผมจะเอาถังครอบถ้าสมมติเจอที่บ้านเราครับ
จบแล้ว ไม่ต้องกลัวเขาจะหาถังมาครอบแบบนี้เลย
ครับ
เหรอถ้าเกิดว่าเราโดนกัดเนี่ย
ถ้าโดนปุ๊บรีบไปโรงพยาบาลเลยฮะ
มันมีเวลากี่นาทีอะ
ลักษณะผมให้สามสิบนาทีถึงสองชั่วโมง
ถ้าเกิดว่าวันนั้นหมอเขาไม่อยู่ทำไง
อ๋อมีครับมี คือโรงพยาบาลเขาจะมีน้ำเกลือ
เหรอ
ให้เพื่อป้องกันภาวะช็อกแล้วก็มีออกซิเจนให้เพื่อดูระบบทางเดินหายใจถ้าหยุดหายใจเขาก็ใส่ท่อ
ไม่ต้องเอาเชือกรัดอะไรไม่ต้องใช่ไหม
การพยาบาลคือล้างแผลคือเอาล้างด้วยน้ำสะอาด
แค่นั้นเอง
แล้วก็ทาเบตาดีน
ก็แล้วก็ไปหาหมอเลย
แล้วก็เอาเอาพันผ้าไม้ดามหรือถ้าไม่มีอะไรไปโรงพยาบาลได้เลยฮะไม่ต้องตกใจ
รีบไปเลยรีบรีบรีบไปเลย
ไม่ต้องรัดครับไม่ต้องรัดไม่ต้องเอาเชือกรัดแล้วงูกัดหน้าผากรัดไหนฮะ
รัดคอดิ
เออนั่นแหละครับ
เดี๋ยวพิษไหลเข้าสู่หัวใจ
ล่าสุดที่ไปทำข่าวงูนั่งชักโครกงูโผล่ขึ้นมากัดลูกอัณฑะ
เออ
เขาบอกว่าให้ดูดพิษ
ถ้างั้นก็ถึงกับเขาแตกกันแล้วครับอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาครอบแล้วจะจับออกยังไงตัวเนี้ย
เอ้าไม่ยากครับก็เปิดออกมาอ่าหลบฮะ มันก็อยู่ที่เดิมฮะ
ครับ
ถ้าเป็นผมนะฮะ กดลงไป
เออ ง่ายเนาะ อย่างเราก็ไม่กล้าเข้าใกล้แล้วอ่ะ
จับ เสร็จแล้วครับ
เนี่ย เออก็เป็นทักษะง่ายๆนะครับใครที่ไปเจองงเจองูก็อย่าไปตกใจ
ครับผม
ก็อย่างถ้าเจองูเห่าก็เอาถังนี่แหละอย่างที่ครูเสือบอกเอาไปครอบเลย เอ้ย เอ้ย ไม่ได้ลองชุดอ่ะไม่ลองไม่ลองไม่ลองเดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อยลองแหมมึงเนี่ยอ่ะน้องไนท์
ครับ
ฝากผลงานเลย
ใน ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ
ครับ
ไม่ว่าเป็น Facebook ไอ จี YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับครับผม
อ่าแล้วมีงงมีงูเข้าบ้านโทรเรียกได้ที่ไหนบอกเขาด้วย
เอ่อศูนย์แปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้าศูนย์หกก็จะเป็นแถวคลองหลวง
ครับอ่า
ที่ผมที่ผมอยู่ก็จะมีทีมงานเขา
ครับ
คอยจับให้คนปลอดภัยงูปลอดภัย
โอเค
ครับผมถ้าสนใจจะฝึกอบรมก็ไปที่ศูนย์ฝึกได้อยู่แถวตลาดไทย
ครับ อ่าติดตามได้ที่ไหนดูได้ที่ไหน
Facebook ก็ เอฟ ซี ครูเสือสอนปฐมพยาบาล
โอเคครับผม
ครับผมหรือว่าครูเสือสอนปฐมพยาบาลก็ได้ครับ
อ่ะก่อนจากมีเพลงมาฝากเพลงหนึ่งใช่ไหมไนท์
ใช่ครับผมชื่อเพลงว่าคล้ายครับผม
ชื่อเพลง คล้ายนะ
ใช่
อ่าจัดให้หน่อยนะอ่าตามสบายเลย
ได้ครับผม ครับผม
ก็เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าคล้ายนะครับ แต่งให้กับทุกคนที่เคยมีแฟนเก่า แล้วก็ ไม่คิดจะกลับไปคบกันอีกนะครับผม เรื่องราววันนั้นก็เป็นเรื่องราวในอดีต โอเค yeah และมันก็คล้ายว่าเราไม่เคยรักกัน ไม่มีใครสนใจกันตั้งแต่วันนั้น วันที่เธอเองเป็นคนใจร้าย วันที่ตัวฉันทำเธอหล่นหาย เรื่องราวก็เหมือนเส้นขนาน เราไม่มีวันได้รักกันดี Yeah. Yeah, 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 yeah. จากวันที่มันเคยสดใสกลับเปลี่ยนแปลงไปและไม่มีจุดหมาย ความใส่ใจที่เธอเคยได้ใช้เธอเปลี่ยนมันไปทำให้มันจางหาย ขอบใจนะที่เธอยังเคยเดินร่วมกัน เวลาที่ฉันได้ใช้ยังมีเธอเดินร่วมทางและไม่รู้จะได้ใช้ความรักนี้อีกไหมกาละครั้งหนึ่งเราสองคนเคยรักกันที่เดิมยังคุ้นเคยแต่เธอลืมแต่ฉันยังเรื่องราวที่ดีไม่มีวันจะลบมันแท้จริงเป็นเช่นไรได้รักเธออยากจะใช้ทุกๆนาทีนับต่อจากนี้ให้ลืมเรื่องราวแต่ยิ่งจะฟื้นมันสักเท่าไรยังจำเอาไว้ทุกเรื่องราวไม่มีวันที่ภาพเธอจะลบเลือนจากและมันก็คล้ายว่าเราไไม่เคยรักกันไม่มีใครสนใจกันตั้งแต่วันนั้น วันที่เธอเองเป็นคนใจร้ายวันที่ตัวฉันทำเธอหล่นหายเรื่องราวก็เหมือนเส้นขนาน เราไม่มีวันได้รักกันดี ขอบคุณครับ
อังคารหน้ากับการรวบรวมเหล่าศิลปินจากทั่วทุกภาคของประเทศไทย เริ่มด้วยเจ้าของฉายา หนึ่งร้องหนึ่งเล่นจากแดนล้านนาไม้เมือง
ไป ไปเตอร์ไปแอวไปเตอร์ไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ไป ไปเตอร์ไปแอว ไปเตอร์ไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้
ถ้าเมียดูเทปนี้อยู่นั่นมึงยังคิดถึงมันอยู่
เอ้ยเป็น
ต่อด้วยการรวมตัวของสาวน้อยเสียงทรงพลังจากแดนอีสานเจ้าของเพลงดังกว่าร้อยล้านวิวโซดาไฟ นำโดยเนยพัสวรรณเมจิราพรและพรจันทพร
อันนี้เป็นพี่สาวใครนะเป็นพี่สาวน้องอะไรนะ
อ่าน้องกาเนตค่ะ
เป็นพี่ น้องกาเน็ตนะอันนี้ที่ร้องเพลงไอ้อะไรนะ
ค่ะเป็นพี่สาวน้องกาเนต ฝนเทลงมา
เทเทเทลงมาท่วมใบพวงเลย เพลงของรางวัลคือเพลงอะไร
ปูหนีบอีปิค่ะ
ปูหนีบอีปิ แล้วมันไม่ช้ำหรือพอง แล้วอะไรอีก
เพลงที่สองเป็นควายตำอีปิค่ะ
หนูว่าสามคนนี้ลุงหม่ำสนใจไอ้อีปีมากกว่าแล้วเนี่ย เอาพี่พ
โอ้ยใครก็สนใจอีปี้ใครก็สนใจหมดแหละ
ไม่มีหรอก
ให้หยุดคิดถึงให้หยุดพารับพึงให้หยุดดื้อดึง
และวงร็อกรุ่นเก๋าสุดเจ๋งจากดินแดนด้ามขวาน กางเกง
ทำไมถึงตั้งชื่อวงว่าวงกางเกงอ่ะ
อยากให้คนถามครับ
ดีนะใช้คำนี้อยากให้หมาถามไง เล่นป่ะ
ไม่ครับ
เออ ถ้าพี่จะตั้งชื่อวงสังขังมันจะดีไหม
ได้ได้ครับพี่
มันก็อยู่ใกล้ๆกันน่ะเล่นป่ะ
ไม่
เออ